หลังจากที่เลิกรากันไปแล้ว เขาคนนั้นเนี่ยเขาลืมคุณได้แล้วหรือยัง เขายังคงคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ คลิปนี้เป็น Random นะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอดูเป็นบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้วกันนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง ถ้าตรงไปฟังกันต่อ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปค่ะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถามถึงบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา มองเห็นถึงบรรยากาศในความสัมพันธ์ที่เหมือนเริ่มต้นจากการเป็นที่ปรึกษา เริ่มต้นจากการที่ให้คำแนะนำซึ่งกันและกันนะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของความรักอะนะคะ แล้วก็บางคนบางคู่เนี่ยมีการ commit กันแบบในระยะเวลาอันแบบรวดเร็วนะคะ คือคุยกันได้สักเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกัน หรือว่าบางคนอาจจะคุยกันได้แบบหลักวันอะแล้วก็ตกลงเป็นแฟนกัน คือเป็นแฟนกันเร็วนั่นแหละนะคะ แล้วเป็นอย่างไรอีกคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ พอระยะเวลามันผ่านไปสักช่วงหนึ่ง สักระยะเวลาหนึ่ง เริ่มแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่ได้สนใจกันเท่าที่ควร ต่างฝ่ายต่างเริ่มมีอีโก้ แล้วก็ดูเหมือนกับว่ามีในลักษณะของการที่แบบเบื่อเนาะ มีความเบื่อหน่าย ไม่ค่อยรับฟังเหตุผลของกันและกัน จากก่อนหน้านี้ที่เป็นที่ปรึกษาให้กัน กลับกลายเป็นคุณจะต้องไปปรึกษาคนอื่น ไปปรึกษาเพื่อนคุณ หรือว่าจะต้องหันหน้าไปปรึกษาคนอื่นแทน คือเราไม่ได้มีเขาเป็นที่ปรึกษา หรือว่าไม่ได้มีเขาเป็น safe zone ของเรา เพราะว่าเขาแบบอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงาน โฟกัสในเรื่องของการเงิน หรือว่าโฟกัสเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย โฟกัสเรื่องอื่นๆนั่นแหละ พูดง่ายๆอะเนาะ โฟกัสเรื่องอื่นๆมากกว่าตัวคุณ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันคลุมเครือมาสักระยะหนึ่ง ก่อนที่จะมีการเลิกลา หรือว่าก่อนที่จะมีการแยกย้ายกันนะคะ มันก็คลุมเครือแล้วมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะ มันก็แบบ เอ๊ะ จะไปก็ไม่ไป จะจบก็ไม่จบ จะยังไงก็ไม่ยังไงสักที นั่นแหละ สุดท้ายมันก็แยกย้ายกันนะจ๊ะ อ่ะ โอเค เข้า topic กันนะ ถามถึงว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ไหม เอาเป็นว่าเอาคำถามนี้ก่อนว่าเขาเนี่ยลืมคุณไปแล้วหรือยัง อย่างนี้ก่อนดีกว่า เขาคนนั้นเนี่ยเขาลืมคุณไปแล้วหรือยัง เขาลืมคุณไปแล้วหรือ เอายังค่ะ ยังคงมีคิดถึงอยู่นะ ยังไม่ได้ลืม ยังมีแอบมาส่องมาดู อยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ ถ้ามีการบล็อกกันไปแล้วอาจจะใช้แอคหลุม หรือว่าอาจจะใช้ account ของคนอื่นมาส่องดูก็ได้นะคะ ยังไม่ได้ลืมค่ะ จากไพ่ที่ขึ้นมา ขอดูหน่อยนะ มีการส่องแล้วเป็นอย่างไรอีก คิดถึงคุณบ้างไหมเอ่ย เขาคนนี้เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคงคิดถึง ยังคิดถึงสุดหัวใจเลยแหละ มีความนึกถึงคิดถึงอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีความคิดที่อยากกลับมา ไพ่เด้งขึ้นมาเลยใบนี้ Six of Cups นะคะ เด้งขึ้นมาแบบโอ้ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ มีความคิดถึง เป็นความรู้สึกอยากกลับมา รู้สึกโหยหา รู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของเราในจุดเริ่มต้นที่เราได้คบกันหรือว่าได้คุยกันในตอนนั้นเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีมากเลยอะ่ะเขาก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันว่าอยู่ๆมันจะมาถึงจุดจบของความสัมพันธ์ระหว่างเรา นะขอดูอีกสัก3ใบ อือฮึ โอ้ เขาน่าจะมีการ take action นะเร็วๆนี้นะคะ น่าจะมีการ take action อาจจะมีการติดต่อมาจากเขา หรือว่าคุณอาจจะได้รับรู้เรื่องราวข่าวสารของเขาจากโลกโซเชียลหรือว่าจากเพื่อนของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนของเขาก็ได้เช่นกัน พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเริ่ม take action ละ หลังจากนั้นเขาจะทำงานนะคะ เขาจะเริ่มละเริ่ม take action บางอย่าง เริ่มทักมา เริ่มติดต่อมา เริ่มส่งสัญญาณให้คุณได้รู้ว่า ฉันจะลุยกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ฉันจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หวังว่าการลงทุนลงแรงของเขาในครั้งนี้เนี่ย มันจะได้รับข่าวดี มันจะเป็นข่าวดีของเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ